สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่Shyss Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมาไกด์ด่านเก็บเวล 11/6 ตอนนี้มีพีเริ่มต้น 4,500 นะครับ มาดูกันว่า11/6 เนี่ยจะให้ EP กันรอบละเท่าไหร่ด่านนี้นะครับจะเป็นด่านเก็บเวลของเวล 66 ถึง 72 นะครับ โอเคครับตีก็ครบแล้วนะครับ ไปกันเลย เย้ อันนี้ก็จะเป็นตีเพื่อนๆกันนะครับ ก็ไม่ได้คัดคน ไม่รู้ว่าด่านนี้เขาต้องใช้ชิปอะไรลงบ้าง แต่อย่างของตีผมก็จะมี แกะหนึ่งกาหนึ่งตุนหนึ่งแล้วก็กวินหนึ่งแล้วก็กระต่ายหนึ่งนะครับผมเอง อันนี้เทพลมมันดื้อนะฮะ จะมาทำลายคนเดียว
พลังแห่งสายลมจงพัด
มาเล่นกับหุ่นกระป๋องเหมือนกันเหรอ โอ้ดีเลย มาขวานล้างมันกันให้หมด <laughs> มันจะอ่านผิดเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน
โอ๊ยหมด
อุ๊ย อะไรเนี่ย อยู่ๆก็หมดแรงอ่ะ โฮม พลังธาตุของเรากำลังโดนดูดไป ไม่ต้องห่วงค่ะ รีบไปช่วยสั้นๆก่อน สั้นๆกำลังจะโดนลุมกระทืบนะครับ ดีเลย หมั่นไส้มันมานานละ <laughs> เห็นไหมนอนอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะ
พรแห่งแสง
ก็สำหรับคนที่เล่นกระต่ายนะครับ อย่างผมก็ ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ล้อเล่นก็ ยิงยาท้อให้เพื่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ skill แรง แล้วก็ยิงยาท้อให้แกะ เพื่อที่จะได้ฮิวแรงอะไรประมาณนี้ นี่ก็ให้ควิน แล้วก็ให้ตุ่นเพื่อที่จะได้ synchro แรงๆนะครับ ป้อมเขียว แต่ว่ารอไปก่อน เพราะว่าตุ่นเริ่มมาถึงอ่ะ ยังไม่ synchro หรอก จะต้องวางป้อมกันก่อนใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยวค่อยเอา สำหรับใครที่เล่นตุ่นด่านนี้นะครับ ก็แนะนำว่า สามป้อมแรกอะวางในได้จะช่วยเคลียร์ แล้วก็หลังจาก 3-4 ป้อมแล้วอะให้ไปวางข้างนอก เพราะว่า ตัวไฟมันจะออกมาครับ แล้วถ้าแบบป้อมมันอยู่วงในเงี้ย ตัวไฟมันจะพังทำพังหมด แล้วก็จะแบบในตี้ก็จะไม่มีคนทำ damage แล้ว <laughs> ใช่ ก็คอยพยายามวางข้างนอกข้างนอกไว้ นี่ฮะ ผมก็วางกำกับวางกดรถเดฟไป แต่มันค่อนข้างขว้างมากแบบนี้มันแบบ ไม่ค่อยจะโดน 100% เท่าไหร่ โดนประมาณ 50-60% อะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็ให้สังเกตที่มุมล่างขวานะครับ จะเห็นว่า จะมี robot ที่ถูกทำลายไป18/30 /60 แล้ว ถ้าประมาณ 30 เนี่ย ตัวไฟจะออกมาแล้ว ก็ให้ทุกคนระวังกันไว้นะครับ แบบ ตัวไฟนี่มันตัวไฟจริงๆ มันโหดมาก ตั้งแต่แบบนาน 10/5 แล้วหรือเปล่า แล้วแบบเนี้ยก็คือออกเยอะมากไม่ได้ออกเป็นรอบๆด้วย คือแบบถ้ามอนตายหมดเงี้ยมันก็จะเกิดตัวใหม่ขึ้นมาเลยหลังจากมอนตาย แต่นี้ดีมากนะฮะมันจะแบบ จริงๆเคยลงไปแล้วแหละมันจะได้ EP ประมาณ 2,200 ถึง 2,300 คือถ้าสามารถทำรอบได้ให้มันจบภายใน 3-4 นาทีเงี้ย อันนี้ผมยังไม่ได้กดคูณเลยนะถ้ากดคูณชาบูอะมันจะได้ประมาณ 11,000 แต่ว่าในด่านเนี้ยจะได้ EP ประมาณไม่กดคูณนะ 2,300 ยังไม่เคยกด ยังไม่ได้ลองกดคูณเหมือนกัน ใช่มันจะได้ EP ประมาณ 2,300 แต่ถ้าเราจบ4 นาทีเงี้ย มันจะไวมาก คือลองแบบเอาไปหาร ถ้าแบบชาบูจบ 20 นาทีด่านนี้ก็จะได้แบบ 4 รอบ 5 รอบ ก็จะได้ EP 11,000 เท่ากัน แต่ว่าอันนี้ในกรณีไม่กดคูณนะ แล้วก็แบบ ไม่เปลืองปั๊มด้วย ไม่เสียค่าบัตรชาบูด้วย แต่ก็แล้วแต่คนว่าแบบอยากลงด่านไหนมากกว่า เพราะว่าแบบ ชาบูมันก็แบบมีโอกาส drop ของไง drop แร่ drop ไอติม drop ปืนตุน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแพงแล้วแหละ จริงๆด่านนี้เวลพอๆกับชาบูเลย แล้วแต่เลือกเลยว่าแบบอยากลงแบบไหนมากกว่า แต่ผมลงนี่ละกัน ไม่มีบัตรชาบูอะ ไม่มีตีด้วย ขี้เกียจหาตีเพื่อนยังไม่ตื่นกัน นี่ฮะ ก็ไม่มีอะไร อุ้ยตัวไฟมายัง อ่ะตัวไฟไปแล้วเหรอ <laughs> เออ แหม พูดเพลินเลย ลืมตัวไฟฮะ ก็ก้อนตัวไฟด้วยนะ คนเล่นตาย มันจะได้แบบ ไม่เป็นภาระแก่เพื่อน อะไรเงี้ย ให้แบบลดกำลังศัตรู อะไรวะนี้ แต่นี้จบเร็วมากนะ แบบเวลขึ้นดีอ่ะ มันไม่ต้องรอ10 นาทีเหมือน 10/5 มันแบบนั้นมันนานไป ถ้าแบบ ออกจากนรก 10/5 มาได้ด่านนี้ก็แบบไวมาก แป๊บเดียวก็ เห็นล่าสุดอะก็มีคนเวลแบบ69แล้วนะ <laughs> แบบ เวลแบบเอาเป็นเอาตายมาเวลไวอยู่ นี่ฮะ ก็เคลียร์ให้ครบ60ก็จบแล้วด่านนี้ ชิวๆ แต่ว่าก็แอบเหนื่อยนะ แบบต้องวิ่งตลอดอะตัวแบบหุ่นกระป๋องโหดมาก แต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ ยังไงดีอะ active บาบาบา ทำให้แบบเล่นมันดี แบบมันอู้ไม่ได้ไง ถ้าแบบอู้นะ ตายหมด แค่จบแล้ว นี่ก้อนโชว์ ภาพ แล้วก็เหลือตัวไอ้ตัวเล็กๆตัวหนึ่งต้องไปเคลียร์มัน
ยิงขากิ้วช็อต
นี่เนี่ยโอ้ยยิงไม่โดน จบแล้ว เดี๋ยวไปโชว์ XP ให้ดูกันนะครับ ว่าได้กี่ XP นี่นี่นี่มัน drop ยาขวดใหญ่ด้วยทุกคน ยาขวดใหญ่เนี่ยขายได้แพงมากเลยนะ โยนร้านอะ ต้องเก็บ ต้องเก็บ นี่มาดู XP กัน นี่นะครับ จาก 4,500 ได้มาเป็น 6,800 ขึ้นมาถึง 2,300 เลยนะครับ เวลเร็วมาก อันนี้ไม่กดคูณนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย